ที่นี่ ฆุนุงซีลีปัต เบตง ยะลา ความฝันของผมเป็นจริงแล้วครับ ขอบคุณ ทุกๆคน พี่เอ พี่เฮง และใคร พี่เฉียง พี่เอก โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ
ตอนนี้นะครับผมเมา อยู่ในเต็นท์ของที่จะไปฆุนุงคีรีซีลีปัต วันนี้หมอกฟุ้งไม่ค่อยสวยเหมือนเมื่อวาน แต่เดี๋ยวกำลังจะไปต่อ ตามพี่ๆเข้าไปครับ หมอกมันจะฟุ้งอย่างเงี้ยครับ ว้าว
เดี๋ยวเจอกันยอดฆุนุงซีลีปัตครับ ก็ต้องรีวิวกันหน่อยนะฮะ อันนี้คือทางเดินยังมาเรื่อยๆฮะ พี่ๆเขาไปก่อนผมประมาณชั่วโมงหนึ่ง คือเมื่อคืนเมา กินกับน้อง เจ้าของรีสอร์ท ดูนะครับ ตอนนี้ก็ปูยางขึ้นข้างหลังผมปูยางขึ้นเพราะทางชันนะ ไม่รู้ว่า จะกี่กิโล แต่ก็ไม่ถึงกิโลครับที่ขี้เขาบอก แต่ว่าถ้าคนไม่เคยวิ่งเทรลไม่คนเดินป่าก็จะเหนื่อยหน่อย อย่างผมนี่ไม่เคยเพราะเจ็บ ไม่เดินมานานก็ดูเสียงฮะหอบมาก เจอกันครับ ถือว่าเป็นการวอร์มนะครับ เพราะผมไม่ได้เดินไม่ได้วิ่งมานานมากเพราะยังเจ็บเอ็นเท้าอยู่ ว้าว ตรงนี้นะครับ ทางขึ้นอีกด้านหนึ่งของฆุนุงซีลีปัต จะทำเชือกที่ไต่ไว้ให้นักท่องเที่ยว เป็นยางนะครับ แล้วอัพฮิล นี่ฮะ ฮึบ ฮึบ นี่ฮะ ยาวตลอดทาง ฮึบ ฮึบยา นู่นฮะ โอเค เจอข้างบนครับ โอเค ได้ยินเสียงหอบ นะฮะ ต้องถ่ายเอาไว้หน่อย คือไม่ได้วิ่งไม่ได้เดินเลย แต่ถือว่าเขาทำทางไว้ให้ สะดวกกับนักท่องเที่ยวฮะ โดยการ ผูกยางไว้ แต่วันนี้อาจจะไม่โชคดีเท่าไหร่ เพราะหมอกฟุ้งฮะ หมอกจะเป็นสีดำ ดูเสียงหอบฮะ นี่เดินมายังไม่ถึงร้อยเมตรต้องบอกก่อนนะฮะแต่เป็นอัพฮิล เจอกันข้างบนครับ โคตรสวยฮะท้องฟ้า ขึ้นอีกนิดเดียว สุดยอดฮะ ทะเลหมอกโคตรสวย ได้ยินคนบ้าเมื่อกี้ฮะ พี่เอ แกบอกเราทำได้แล้วแต่ตะโกนเสียงดัง ผมจะถึงแล้วอีกนิดเดียว คุ้มค่าสุดๆครับ ดูครับทะเลหมอก ทะเลจริงๆนะฮะ ครับ นะฮะ โอเคครับ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ฮะ
โอ้โห โอ้โห
ดูว่า
สุดยอด
โอเค
สุดยอด ให้ต่อให้เราต่อ โอ้โห เฮ้ยอ้นผมเพิ่งมาถึงสองนาทีเลยสุดยอดสุดยอดเลยต้องยกนิ้วให้ยกนิ้วให้
ดูว่า ครับ โอเคครับพี่ๆเข้ามาก่อน
เออ เราเพิ่งเอกมาถึงเรามาถึงก่อนกับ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 ไอ้นี่
โอเค โอเคครับ
เออ ใช้ได้เยี่ยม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  สุดยอดสุดยอดเยี่ยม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  มาเร็วเนาะ
ตอนนี้พี่ๆก็ถึงแล้ว หอบไหม เป็น โลครึ่ง แต่ก็เหนื่อยอยู่เพราะผมไม่เคยซ้อมไม่เคยอะไรมาเลยนะฮะ แต่ดูฮะ ก็คือจุดสูงสุดของผมแล้ว เหนื่อยอยู่ พักเหนื่อยให้พี่เขาถ่ายรูปกันแป๊บนึง คุ้มค่ามากครับ สุดแล้วที่นี่ ทะเลหมอก ฆุนุงซีลีปัต ยะลาครับ ดูฮะ ผมมันนุ่งอยู่ใน ปุยนุ่น ตอนนู้นพี่เขาถ่ายรูปกันอยู่ ว้าว ฟ้าเปิดสวยงาม เหมือนเป็นใจให้กับเราครับ โอเค อันนี้เป็นที่ผู้พิชิตทะเลหมอกฆุนุงซีลีปัตนะครับต้องขอบคุณพี่เอกอย่างเป็นทางการ ตรงนี้เป็นยังไงครับถึงได้มา
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยนะ
แต่ก็สวยครับผม
สวยครับ
คุ้มค่าของการเดินทาง
ถึงกับผมก็เหนื่อยครับเดี๋ยวอาจจะดูแสงตรงนี้พี่ดูรอบๆนะฮะ โอเคอันนี้แสงดีหน่อยดูรอบๆข้างฮะ
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อย โอเคครับอันนั้นเกียร์เฉียงฮะ โอเคสวยงาม
ห้าสองสี่ห้าไง
ครับ โอเคครับ
ทะเบียนรถกูจำไม่ได้เหรอ
และนี่ก็คือฆุนุงซีลีปัต ที่นี่ ฆุนุงซีลีปัต เบตงยะลานะครับ ความฝันของผมเป็นจริงแล้วต้องขอขอบคุณพี่เอพี่เอก พี่เฮง เฮียเฉียง จะสิบโมงแล้วเพื่อนๆดูนะครับ ว่าทะเลหมอกยังแน่น สวยมากครับ ผมไม่ได้ทาครีมกันแดดไม่ได้กลัวร้อนครับ เพราะ ความสุข จะเคลือบผิวผมเอง งอ
เอาธงเอาธงออกเลยปะ
ตอนนี้นะครับ แล้วเราก็
เราครับ
กำลังลง
ครับผม
บายบาย ฆุนุงซีลีปัต เบตงยะลาครับ
เยี่ยม
ลงกันครับ
เอาหมอกหายหมดแล้วนี่หว่า
อืม
อย่างนี้เรียกว่าหมอกหายไปแล้วใช่ไหม
ยังอยู่เยอะอยู่เลยพี่เนี่ย
เอาแล้วนี่อ่ะ
ยังเยอะอยู่เลยเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยเป็นที่เด็กๆของที่อื่นที่ผมเห็นมาเลย แต่เมื่อสักครู่เนี้ยมันคือ พ่อใหญ่ครับ
สุดยอดแล้วใช่ไหม
สุดยอดแล้วครับสุดยอดที่สุดของที่สุดเลยครับ ตอนนี้เราลงอยู่นะครับเห็นพี่เฮงลงลงอยู่ไกลๆครับ ขนาดจะสิบโมงแล้วหมอกยังอยู่เลยครับ ดูครับท้องฟ้าโคตรสวยเลยฮะ และผมกำลังไต่เชือกลงอยู่ เชือกนี้ทำด้วยสายยางนะครับ สุดยอด เพื่อนๆอาจจะงงหน่อยนะครับเพราะผมจับเชือกไปด้วยถ่ายทำไปด้วย ดังนั้นกล้องจะไม่ ตรงทิศทางเท่าไหร่ นี่ครับเป็นบรรยากาศสดๆในการลงจาก ฆุนุงซีลีปัตนะครับ สวยครับเดี๋ยวเจอกันครับ ไม่นำครับผมถ่ายคลิปพี่อยู่
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวไปกลับไปที่บ้านก่อนนะตอนเที่ยงอ่ะ ขอให้ไปกินไก่กันก่อน โอเค แล้วก็ไปเที่ยวค่อยไปเที่ยวบอกน้อง
สิ่งที่ดีของผมก็คือสายยางเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงไม่บาดมือนะครับ ที่นี่ถือว่าเป็นความคิดที่ดีไม่ใช้เชือกเพราะเชือกจะมีต้องใส่ถุงมือ เนี่ยครับ กำลังดีครับ โลนิดๆตอนนั้นพี่เฮงกำลังลงไปนะครับเป็นไงครับภาพยังสวยแล้วก็สวยงามมากครับ เอ้ย ไม่ได้ <laughs>
โดนผึ้งต่อยครับ
น้องหยอก สรุปแล้วเพิ่งต่อย
โอ้โห
ตกลงต่อยต่อยนานแล้วหรือเพิ่งต่อยฮะ
ผึ้งต่อยครับ
ต่อยนานยังฮะ
ผึ้งต่อย
เพิ่งต่อยก็ยังไม่เป็นไรใช่ไหม
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวผมจะไม่ได้โดนผึ้งต่อยจะโดนพี่พี่เฮงต่อย
ไม่กล้ากับอ้นหรอกครับ
<laughs> ไม่
เห็น
เดี๋ยว
โอเค
ตัวก็
อ้นกลัวอ้นส่วนครับ
เห็น
สไปเดอร์แมน
เห็นตัวก็หนาวแล้วนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวขอขออ้นอ้น
โอ้เจ็บ
ครับ
นี่และนี่คืออีกหนึ่งเส้นทางนะครับที่น่ามาวิ่งเทรลมากเลยครับ
ครับ
ถ้าผู้จัดท่านใดสนใจนะครับ จัดเลยครับที่นี่นะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวพวกผมจะจัดให้ก็ได้ครับ ดีไหมครับอ้น
โอเคดีครับ
อ่า
เราเรียกวิ่งได้ใช่ไหมครับแบบนี้
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวผมโดนไปแล้วครับผมโดนต่อยแล้วครับ
โอ้ยเจ็บแม่โอ้ยโอ้ย
เอ้า
อย่าอย่าไปโดนมันก็ปล่อยมันผมผมโดนสองเอาเดี๋ยว โดนครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ไม่จับไม่ได้ว่ะ
ไม่จับไม่ได้ อย่าแพ้แล้วกันเนี่ยผมโดนไปนิดนึง
โดนหน้าเต็มเต็มเลยว่ะ
ผมโดนแขนกับโดนตูดฮะ
โอ้ยมันกัด
ทำไมผึ้งถึงชอบมาต่อยตูดผมครับ นี่ฮะ
ไม่ขนาดระวังแล้วนะ
ขอบคุณ อัลต้าครับแต่ว่ามันไม่ support เพราะผมเจ็บ เดี๋ยวผมคงต้องเปลี่ยนนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นโอลิมปัสนะครับ ไม่เป็นไรครับต้องถึกต้องทนครับแม้ว่าผึ้งจะต่อย โอ้ยกูเจ็บ <laughs> โดนจริงนะครับไม่ได้หลอกนี่ดูครับบวมแล้วครับ
เฮงโดนโดนเต็มแล้วปะ
โดนขา
โดนไปกี่จุดครับพี่
ขาพึ่งกูโดนเยอะ
ผมโดนสองจุด
โดน
ผมโดนแขนกับโดนต้นขา
โดนแขนครับ
โอเคเหมือนกันครับ
ขาไม่โดนหรอกเพราะมันดีกางเกงอยู่แต่โดนต้นคอกับกับกับแขน
โอเค
เฮ้ยระวังนะเออเออขันยิบเลยว่ะ
ตรงนี้จะเป็นทางชันมากนะฮะ
เฮ้ยลื่นเจ็บแผลเหรอวะ
เห็นเห็นสายยางที่พี่เขาผูกไว้ไหมครับ ทางนี้เป็นทางหนึ่งที่ขึ้นได้จาก ภูนภานะครับ กันเองครับ
ถือว่าทางดีมาก
หัว
ทาง
ทางทาง
ละพาแคม
ดีมาก
ดีมาก
ปิ้งครับอุ้ย
จุดนี้ถือว่าทางดีมาก คือให้มาพักที่ภูนภาสักคืนหนึ่งอะไรเงี้ย
ไม่ยากครับไม่ยาก ครับมันคือ unseen ที่คนไม่ค่อยรู้จักครับแต่อีกสักครั้ง
แต่ถือว่าทางดีเลย
เราสี่คนจะทำให้ที่เป็นที่รู้จักนะครับคือ
ใช่
เหมือนเหมือนเหมือนเราเล่นอยู่ในบิ๊กซีครับทางนี้
คูนุงคีรีปัต ครับผม เดินเหมือนอยู่ชายหาดเบาๆนิ่มๆครับ
เหมือนโอ้โห
<laughs>
แล้วมึงต้องระวังนี้ด้วยเพราะมีลวด
โอเค
เออ
นี่ครับ
มันลื่นมาตามลากตรงนี้น่ากลัว
โอเค
โอ้โหเฮียเฉียงไปฉิวเลย
โอ้มีลวดเว้ย เออเขาบอกต้องระวังรถลวด
อันนี้แสงส่องครับมีประกายโดนผึ้งต่อย
เอาเพิ่งต่อยเหรอต่อยนะยัง
ต่อยนานแล้ว ตกลงผึ้งต่อยหรือต่อยนานแล้วต่อต่อย
ลวดลวดจับสายยางระวังนะครับ มีลวดนะตรงต้น
มีลวดนะครับ
ต่อยระวัง
ระวังเกี่ยวกับลวดนะครับพี่เฮงบอกไว้ เสียงพี่เอกโอ้ยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวนี่ครับมีการเล่นสไลเดอร์ให้ดูครับ
มึงมึงธงไงธง
เยี่ยมครับพี่
ไม่ให้ธงหล่นครับ
มันลื่นนะครับมันจะเป็นลื่นของน้ำค้างตรงรากไทรนะครับ พี่เฮงท่าสวยมากครับผมอัดคลิปไปทันขอบคุณครับ <laughs> มึงถามกูยังให้กูอัด
จัดไปครับ
<laughs> โอเคครับ
เราเอาความเร็วครับ
นะครับใช่ครับ นี่เลี้ยวมากๆครับ ไม่ยากนะครับขึ้นได้
ถ้าเตรียมมาพร้อมแบบอ้นครับ
ผมพร้อมแล้วใช่ไหมพี่
อ้นพร้อมครับ
นี่ครับ โซโลมอนและอัลต้าครับ
ทั้งร่างกายแล้วก็
เออ เออขอขอขอเสริมนิดนึงครับ
อุปกรณ์ครับ
ครับว่า
ใครจะมา ขอให้ ใช้รองเท้าเทรลจะดีที่สุดครับ
ไม่เป็นไร
จะได้เหมาะกับการที่แบบว่า อ่า
ยึดเกาะ
ให้มันอ่าถูกต้องครับ
โอเค
เฮ้ยกูใส่สกอยไม่มีปัญหา
เออนี่ครับนี่คือแตะธรรมดาครับขึ้นได้ครับง่ายๆไม่มีปัญหาเลยครับ
ใช้ฝีมือครับ
มันอยู่
ใช้ฝีมือโอเค
ลงมาแล้วถึงพูดได้ครับ
ระยะทางไม่ไกลนะครับประมาณโลครึ่ง นิดเดียว
ไม่ถึง
ไม่ถึงโลครึ่งใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงโลใช่ไหมพี่
ไม่ถึงโล
ไม่ถึงโลนะครับประมาณเจ็ดร้อยเมตร
เออ
ระวังตอไม้นะครับ
ระวังตอไม้ครับ
ถ้าถ้าเริ่มจับจากตรงตรง
คุณจะต้องระวังลวดนะพวกเนี้ย
เอ่อ
เออ
ตรงที่แคมปิ้งของเรานะครับเริ่มจับจากตรงนั้นก็ประมาณ เกือบเก้าร้อยเมตรเท่านั้นเองครับไม่ถึงโลครับ
โอเคครับพี่เขาเตือนครับ ลูดยางระวังลวดเจ็บปวดระวังรักงอ ถุย
คิดได้ตอนไหนครับ
ถือว่าเฉียบ
เฉียบ
คิดได้ตอนไหนครับ
คิดเมื่อกี้แหละนึกไว้นิดนึงแล้วก็เอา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 กับเลื่อนเลยครับ
อืม
นี่ไม่ใช่ควันไฟนะครับอันนี้คือหมอกเข้ามาถึงตรงนี้นะครับถือว่าเป็นทางที่ดีมาก ดูครับเพื่อนธรรมชาติสุดๆนี่ครับสไปเดอร์แมนยังลงมาเลยครับ
ใช่แล้วครับ
อีกแป๊บเดียวจะโดนไก่จิกครับ <laughs> ที่เพื่อนๆเห็นผมถ่ายตีนถ่ายดินเพราะผมจับสายยางอยู่นะครับสายยางคือมีความยืดหยุ่นสูงดีกว่าเชือกเยอะครับไม่บาดมือนะครับอันนี้คือข้อดีของทางนี้ครับที่ขึ้นมาจากภูนภานะครับ
ขนาดขนาดแมงมุมยังโดนผึ้งต่อยเลยครับ
ตกลงเพิ่งต่อยหรือต่อยนานแล้วครับ
อ๋อต่อยต่อยเมื่อกี้ครับ
ตกลงจะต่อยเมื่อกี้หรือจะต่อยผมครับ
เอาถ้าเกิดพูดพูดไปเรื่อยๆอาจจะอาจจะเปลี่ยน
อันนี้ไม่ใช่คำถามครับอันนี้กวนตีนครับ <laughs> ชาบ แก้ให้หน่อย
ฮิว
โอเค เกณฑ์นี่น่าจะใช้ได้อยู่ครับเพราะเป็นทางชันอยู่ที่สามสิบองศานะครับเกณฑ์น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบพันครับ
ว้าวว้าว
เดี๋ยวไปดูข้างในของกามิน
หกร้อยเอาเขาบอกหกร้อยเจ็ดเมตรใช่ไหม
เอาเหรอเขาบอกแล้วใช่ไหม
เออข้างบนอ่ะ
ดูดิครับรองเท้าผมติดครับ
เอา
เอาละครับแมงมุมลื่นครับนี่ถ่ายไว้ทันไหมงอ ยังหล่ออยู่ขนาดลื่นนะฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าหล่อลื่นนะครับ นี่ฮะ ถ้าเราไม่ออกมาเฉย
ปีจีนยังรู้พลาดแมงมุมยังรู้พังครับโอ้โห
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ
น่า
<laughs> นึกก่อนแล้วค่อยให้คล้องจองครับ ตกลงเพิ่งต่อยหรือต่อยนานแล้วครับ
จะต่อยวันนี้ครับ
โอเคต่อยกูนี่แหละผามผาม <laughs> นี่ครับ
หมดเคส
หมดเขตแล้วครับนั่นครับพี่เฮงคนไทยครับเพราะเป็นของชาติไทย <laughs> ฮึบ โอเคดีครับ ถ้ามากลางคืนหรือมืดๆอย่าคิดว่าเป็นงูนะครับนี่คือสายยางครับฟ้าเหลือง
ชอบเหรอครับ
ชอบครับฟ้าเหลืองผมทำบ่อย แต่คนที่บ่อยกับผมคือคนไอ้แมงมุมข้างหลังฮะ
ฮะ
ไอ้นั่นน่ะฟ้าเหลืองบ่อย
ฟ้าขาวครับ
ฟ้าขาวเลยเหรอครับ น้ำหมดจนหยดสุดท้ายครับผามผาม <laughs> เฮ้ย ช่วยหน่อยดิเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
โอ้โหทำไมอ้วนขนาดนี้
อุ้ย
พึ่งต่อย
อ๋อเพิ่งต่อย
โอเค
อ๋อเพิ่งต่อยเลยอ้วน
อ่ะอ่ะไม่คล้องจองอันนี้อ่ะเทคสองเฮ้ยเป็นอะไรวะ
อะไรวะ
ทำไมตัวบวมอ่ะ
เพิ่งต่อย
หยาบหยาบ
โอ้อย่างนี้โอเคไปต่อได้
โอเค ไม่เป็นไรห้าบาทสิบบาทเล่นไว้ก่อน
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ตอนนี้นึกไม่ออก
เฮ้ยแม่งเม็ดขึ้นเต็มเลยว่ะ
เม็ดอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยจริงๆด้วยว่าเม็ดขึ้นเม็ดเงี้ยนครับเอ้ยไม่ใช่
โอ้ ย คือที่ต้องหาหน่อยนะครับ
โอเคครับ ห้ามพลาดพิงนะครับผมถ่ายวิดีโออยู่นะครับ <laughs> ไม่งั้นคุณจะโดนดูดเสียงอย่างที่พี่เฮงบอกนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็คือน้ำค้างนะครับจะทำให้ลื่นใบไม้อะไรพวกนี้ได้
ทำไมน้ำถึงค้างได้อะครับ
ต้องค่อยๆเดิน เพราะว่าน้ำมันไม่ยอมค้างคืนฮะ
อ๋อ
เอาขอค้างดีกว่าว่าผิดครับผามพาม ตอนนี้มุกคิดไม่ทันครับ กูเหนื่อย
มันส่งเร็วไป
ถึงแล้วครับด้านล่าง รู้สึกทำไมพี่เอกถึงแบบถอนหายใจเฮ้ย
ไอ้มึงกินน้ำเปล่า
เดี๋ยวก่อน
เอา หมดจะกินให้หมด <laughs> กูสาวขึ้นไปแล้วเอาลงมาอีก
เออพามันไปเที่ยว
โอเค นี่ครับ ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะฮะ ถึงที่พัก ขอบคุณมากๆครับสำหรับประสบการณ์ดีๆและความใฝ่ฝันที่ผมจะมาฆุนุงซีลีปัต เบตง ยะลา คือที่ดินตรงใกล้ๆเนี้ยเป็นที่ดินของพ่อพี่เอก ที่พาเรามาที่นี่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่เอกพี่เอ พี่เฮง และเฮียทุกคนนะครับโดยเฉพาะเฮียเหลียงที่ผมรู้จักคนเดียวทำอาหารเบตงอร่อยมาก original ครับไก่เบตง หมูกรอบสุดยอดมากครับ ตอนนี้นะครับก็มากินที่เฉาก๊วยเบตงหรือวุ้นดำนั่นเองกมสี่เจ้าแรกบ้านไม้ดั้งเดิม ตามมาครับ โอ
เอาเอาเอานั่งนี้เดี๋ยว
โอเค
แค่ถ่ายรูปก็พอมั้งแล้วมานั่งกินตรงนี้เถอะ
ร้อนใช่ไหมพี่
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเลยเอาเอาของมาก่อน
ขายดีมากครับหมดแล้ว เอาดัง ถ่ายรูปก่อนนะ โอเคพี่
ไม่เดี๋ยวรอของก่อนรอของแล้วค่อย
ถ่ายเดียวก่อน
เอาอีกแยะ
เอาเอาอะไรอีกแล้วก็จะถ่ายเดียว
เออ
เออ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เออ
ไอ้ขอเนื้อไก่เยอะหน่อย